มาสด้า BT50 ครับ รถนอกกระแส นะขับแล้วมันบ่โก้คืออีซูซุเขาดอกนะขับแล้วมันสาวบ่กรีดกราดคือจังโตโยต้าเขาดอก นะแต่ว่ามันมีความดีอย่างเจ้าคือบ่เว้าแต่ความบ่ดีให้ฟังแท้มันความดีมันก็มีนะมองมันดีมันก็มีงวดมันถูกงวดมันเดือนละ 4,000 อ่ะงวดมันเดือนละ 4,000 ไมล์ 60,000 โลปี 2015เห็นไหมความดีมันก็มีมันราคาถูก ถึงมันจะไม่หล่อ ถึงมันจะไม่หล่อเหมือนโตโยต้าถึงมันจะไม่ฮิตเหมือนอีซูซุ วัยรุ่นไม่นิยม นะแต่ค่างวดมันถูกมันผ่อนสบายนะมันผ่อนสบายมันไปไหว มันไปไหวมันไม่ลำบากตัวเยอะผ่อนแค่ 4,000 ปีแรก นะวัยรุ่นสร้างโตก็เหมาะอยู่จ้าพี่น้อง วัยรุ่นมักมวนก็พุ่นอีซูซุโตโยต้าไปสูแต่ก็ต้องยอมรับคำว่าเดี๋ยวมันแพงเล็กน้อยนึงพี่น้องอันนี้ปี15 300,000 กว่ากันเทียบรุ่นนั่นปี15มันตก 600,000 นะก็เปรียบเทียบ